ไอ้ไซหน้าแตก
แล้วบอลเลอร์
เดี๋ยวไปไหนแล้ว
เส้นหลังไป60
ไอ้ตรงหลังบ้านไอเดียเก่าอ่ะไปไหนแล้ว
หน้าหลังบ้านบันนี่หันหน้าไปทางบ้านของซูนซ้ายขึ้นเขาเขาหงซุน
ใหญ่อยู่หน้าเหมือนจะอยู่นะอยู่ตกอยู่บนหลังคาบนหลังคา
เลยซ้ายอยู่หลังแต่งตัว
ย้อนย้อนย้อนลง
ไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
ลงลงลง
เป็นแท็กแดงเป็นแท็กแดงนะยาว
ลงถนนดำ
แท็กแดง
ขึ้นมาตรงเขาหลังข้างบ้านบันนี่
เหินไกลนะเหินไกล
ขึ้นแคมป์ของเก่านะเข้าวิบาก
เหินเลยเลย
ไม่อยู่หรอ
เป็นบาวเลอร์ดังที่ป่ะโตน่าจะพีป่ะ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่บอลเลอร์
มีล้อไหนแตก
เดี๋ยวไปทางหน้า
ยาวนะไม่หัก
แล้วเขาเอามาทิ้ง
ซัมเมอร์เมฟไปซัมเมอร์
ขอบ้านหัวใจขอบ้านหัวใจ
ขวาหน้าแตกขวาหน้าแตก
เขาไม่หลุด
ไม่ได้ศพอยู่นะ
บาวเลอร์ดังเมื่อกี้
รถหมดรถหมด
ไม่มีเคสเดินนะเดี๋ยวไปหน้าบ้านเลสอ่ะเอาดิได้ปะ
ไหนแล้วอ่ะ
ซัมเมอร์ไปไหนอ่ะ
ขึ้นเขาหัวใจ
เขาขับมาทางนี้อ่ะไม่เห็นหรอ
ไม่มี
เหิน
ใจเยอะ
ดักรอไม่มีนะตรงข้อหมู
เบี่ยงขึ้นเขาหรือเปล่า
ซีโนนะ
ไหลไหลลงไหลลง
พี่พูดกดพี่
เฮ้ยตรงเนี้ยใครที่ไม่เกี่ยวข้องอะเขาก็หันถอนออกไปเลยมันเกินเยอะเกินไปแล้ว
นู่นหรือเปล่าน่ะ
วนกลับไปทางเขาเพื่อนหันหน้าขึ้นเขา
หลังซ้ายแตกคาสิโนแตกหน้าซ้ายแตกหน้าซ้ายแตกขวาแตกคาสิโนไปนาคาโน
จบปูนข้อหมูนะครับ
เรื่องเหลืออยู่ล้อ
เพื่อนนะ
ซ้ายหน้า
ก็เหลือซ้ายหน้าไอ้บ้านหัวใจ
ไปก็ได้ไปซ่อมดิ
ไปจอดซ่อมเลย
ล้อแตกจอดซ่อมไปเลย
บ้านเรนเปอร์นะครับ
ใจเย็น
เหมือนจะแตกแล้วแม่
บนลงไฮเวย์
บอลเลอร์เหรอ
ขวาล้อเดียว
ตรงเรนเปอร์
หน้าขวาแตก
แตกหมดแล้วแท็กอะแท็กแตกหมดแล้ว
แดง
บ้านหัวใจอะ
ลงท่อไปนะ
ล่วงล่วงล่วง
ตกตกตกรถ
เอาแล้วพี่เห็นมันเด็ดอ่ะ
ต่อเราแป๊บไปเทคสองตรงคอกหมูเสาดิบไปไล่ไปแบ่งไปไล่ด้วยไปสองตรงคอกหมูเสาดิบอะ
มาข้อมูลอ่ะใครไล่ก่อนนะเนี่ย
ไหนเนี่ยบ้านเลสอ่ะ
บ้านเลสทำไมเกิดอะไรขึ้น
เลยเหลือคู่หน้านะตรงโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลอ่ะ
เอ็นมาใครไล่เทคสอง
บายนะครับบอลเลอร์แดงนะบอลเลอร์แดง
บอลเลอร์แดงสามรอบมีศพ
ไปขึ้นขนุนเลยขึ้นขนุนเลยขึ้นขนุนเลย
หน้าคุกนะ
ชน
แล้วแล้วแทงหลังสอนอนะ
ตรงยาว
เยอะแล้วไม่ต้อง
มาไล่มาเคสนี้ดิ
ไปไหนเยอะถอดมาเลยพี่ไหนอ่ะ
คุกตรงยาวเลยนะ
ไป
เดี๋ยวผมไปไล่ให้พี่นับไม่รู้ใครไล่ก่อนหน้า
ตรงยาวสะพานคุก
มึงไม่พูดกันวะ
หลังสอนอตรงยาวถ้าหลังสอนอตรงยาว
ตรงยาวไปสาย
แท็กหลังบ้านเลส20แล้วนะ
อยู่
เหลือคู่
หน้าเราหน้าเราหน้าเราเฮ้ยหลังสอนอมีมุ่งหน้าตรงยาวไปบ้าน6 เอ้ย60
ตรง
กำลังไปทางป๊อปล่าตลอดไล่อยู่
เฮ้ยเจ็ดบาท
อ๋อแท็กหลังซ้ายแตก
ลองรีวิวของเคสนึงครับ
เจ็ดบาทออกมาเจอนะ
กลับมาไม่ทันอ่ะมีญาติ
กลับเงินขึ้น
หลังน้ำหลังสอนอแล้ว
โดนชนก่อน
บ้านเบาตรงบ้านเบาดักเลย
ขวา
เจอแล้วเจอแล้วอยู่ตรงร่องเจ็ดปาบ
เขาแรกมีเคส
ร่องแยกเจ็ดปาบ
แท็กแดง
ขึ้น
แท็กแดงอยู่หน้าโรงพยาบาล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 
น่าจะ
หลังซ้ายแตกหน้าโรงพยาบาล
หน้าโรงพยาบาล
บ้านเบา
ไม่เหินขึ้นตามสันเขาตรงฝั่ง
โฮมโปรเจอ
ร่องเจ็ดปาบเหมือนหลังขวาจะแตก
ลงครับไปทางตึก
ตัวเต็มเข้ามา
เจอครับปั๊มปั๊มปั๊ม
ขวาหน้าแตก
เขาติดข้างหลัง
เรื่อยๆ
ไปหักลง
มันมาหา
เราเจอพี่เชนอยู่กับผมพี่
report ไปก่อน report ไปก่อน
ไลเวฟนั่นแหละพี่แบ็คเจอซ้ายมือพี่ชาย
จะยาวเลย
ข้างหลังอยู่ตรงร่องเจ็ดปาบ
ตำรวจที่สวนไป
ขวาอีกทีนึง
ที่ออกไปนะด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าตำรวจนั่นแหละใต้
จะลงไดโนพี่
ออกไปยิงยาง
ตึกลุงนะคะ
ไปหาตำรวจอีกคันหนึ่ง
แรงมาก
ตรงยาวไปตรงร่อง
ลงไฮเวย์
เข้า
เจ็ดตับไดโน
หักวนกลับ
เจอนะไดโนเจอนะ
วนขึ้นนะวนจะไปร่องเจ็ดบาท
อยู่ติดต้นไม้ต้นไม้ติดต้นไม้
ร่องอยู่ร่องอยู่ร่องไฮเวฟเฮ้ยใครเหม่อมีใครเหม่อปะ
บัฟเลยสะพานคุกหมดแล้วสะพานคุกหมดแล้ว
ซ้ายหน้าเราเดียวนะ
ตรงยาวนะขึ้นขึ้นยอดไม่หักซ้าย
ให้เรายิง
ไฮเวฟ
ปาไปดิ
ฟังมาเคสทิกเกอร์หน่อย
วนวนวนพี่
กลับไปยิง
แล้วบังได้เลยนะหมดแล้ว
วนขึ้นแล้ววนขึ้นแล้ว
อยู่เอาศพก่อน
เปิดหมดแล้ว
จะไปตรงร่องกัญชา
ศพก่อน
เฮ้ยนะกูเขามีกำลังมานะ
หน้าคุกปั๊มเลย
ซ้ายมาก็พี่เห็นเขา
ที่บนป้ายที่บนป้ายที่บนป้าย
โยกขึ้นยอดขึ้นยอด
เฮ้ย อย่าตัดหน้ากูดิ
ไซเลนไซเลน
ไปได้ไป
ขึ้นเรื่อยๆนะเรื่อยๆขึ้นสันเขาเรื่อยๆนะตามร่องเส้นดินเลยตามเส้นดินตามเส้นดินเรื่อยๆสายลงสายลงร่อง
ไป หลับพีจี
ไม่วนกลับวนกลับจะไปเจ็ดปากที่
หน้าไดโน
ตำรวจนั่นแหละพี่แบ็คเกมเจอเดินลงมาหาตำรวจ
เขา
ไหลยาวไหลยาว
นะไทเกอร์
เดินลงนะ
ใช่ปะเขาหลังบ้านของคุณอยู่
บนหลังซ้ายจะแตกรู้สึกดูให้
อยู่บนหลังคาอยู่บนหลังคาอยู่บนหลังคา
เส้น
ตรงไม้หนึ่งที
ตรงเขาอะ
ลงมาตรงร่อง
ใครอยู่บนไฮเวย์มึงโดดลงมาได้เปล่า
บนหลังคา
หักขึ้นหักขึ้น
ตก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 
หักขึ้นอีกทีเหินไหลเวฟ
ยิงเรายิงในหน้า
หน้าแตกพี่ยิงซ้ำไปไม่แตก
ลงมาละ
ได้ไหม
หลังซ้ายแตกละพี่
โอเค
วนขึ้นนะวนขึ้นต้องเจ็บบาป
สักอย่างทำอะไรสักอย่างนี้ตรงนั้นน่ะ
ขึ้นเรื่อยๆนะขึ้นเรื่อยๆเลยกลับลงหมุนลงหมุนลง
ตกมาสองรอบอะแถว
ต้องเจ็บบาปนะ
บ้าน
ได้แล้วได้แล้วบนหลังคาไอทิ้งร่องเจ็ดบาทล้ออะไรมั่งอ่ะ
หลังซ้ายแตกล้อเดียวพี่ตอนนี้ที่เห็น
โอเคโอเค
สีแดงตรง
เรื่อยๆนะจ๊ะ
หลังบ้านหกเขาหก
จะไปล่อง
ซุนมีนะคะ
กัญชา
หันหน้าไปทางบ้านหกซุนเหินใหญ่
หักขึ้นนะ
ลงไปถนนดำ
ไม่หักขวาอีกทีนึงลงล่องกัญชา
คุณอุ้มจับได้แล้วนะ
มอสไม่ต้องเหินตามแรง
ลงถนนดำหัก
เบาเว้ย เขาจะวนตลอด
ลองกัญชาวนขึ้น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 
ไปเหินเขียวตอนนี้
เหิน
เหินแรงมาตรง
เบาๆเบาๆอยู่ตรงร่องกัญชาอีกทีนึง
อยู่ตรง
คว่ำอยู่นะตอนนี้
ไอ้คอกม้า
หักซ้ายขึ้นไปหาตำรวจไม่วนกลับ
เอา
ซ้ายหมดนะที่เห็นขวาเดียว
มาหน่อยวัยรุ่น
หลังขวาปะหลังขวาแตกปะ
แม่งล้อเป็ด
เหินแรงนะ
ลง
ไม่รู้ล้อไหน
หลังหน้าบ้านหลังบ้าน
ลง
แตกระเบิดไปล้อหนึ่งมั้ย
ผมดูให้สักครู่พี่
หักขวาขึ้นเขา
หักขึ้นนะ
โนไปไหนอ่ะตรงยาว
ขึ้นหักขึ้นหักขึ้น
ยาวขึ้นเขาเอาเลยพี่น็อต
สวย
เหินแรงนะ
เหลือเมื่อกี้หน้าใช่ปะหรือขวาวะหลังหมดไปล่วงล่วง
สวยมากสวยมาก
มากมาก
มอสตีมาแล้วมอส
เห็นนายกพยายามเดียวมาบ้าน
โอ้รถดูนะ
โดดลงโพไม้เลยโพไม้เข่าค่ายน่าเลยมึงเคน
งัดร้านบ้าน
เข้าลงไม้เข้าลงไม้แล้วนะ
หน้าลงไปทางหันหน้า
ยาวไปทางสอนอบน
โพเล็กที่จะขับแล้วหันหน้าตรงไปทาง
เฮ้ยหน้าซ้ายแตกเหมือนจะหมดแล้ว
รถไฟนะขึ้นโคเคนหักขวา
ไหนเหมือนจะหมดอ่ะ
นะเขาน่าจะ
นะแตกหมดแล้วนะแตกไปตรงเอเลี่ยน
วนขึ้นเร็ววนขึ้นอันนี้จะตรงปั๊มโพลวหักซ้ายขึ้นไปทางสุสาน ติดตรงสุสานตอนนี้
เอาเลยนะไม้ไปในทูสะพานค่ายทหาร
ซ้ายไปทาง
หักขวาเหิน
อยู่ในอุโมงค์โพไม้นะตรงยาว
หันหน้าตรงไปทางสนาม
น่าจะไหลลงมา
หน้าสนามกอล์ฟ
เพราะว่าเล่น
หันหน้าตรงไปสนามกอล์ฟไปทางลานเกม
ลงไปทาง
วนกลับอยู่ในอุโมงค์ในวุฒิวนกลับไปโพไม้ตำรวจน่าจะเจอ
ไปทาง ลานเพชร
เอเลี่ยนนะ
ห้าแยกลานเพชร
เอเลี่ยนต่อยเอเลี่ยน
ยาวไปห้าแยกลานหลวง
เฮ้ยเข้ามาดิอุโมงค์โพไม้ไม่เข้ามา
ขวาไปทาง
โอ้ยไข่วะไอ้เหี้ย
สองคนแคสพี่
ซ้ายไปทาง
ข้างน้ำ
ขวาเขาอยู่ทางขวาเขากิ้งอยู่
ไปสารา
เห็นเอาหลังลง
ทางบริษัทอาตี
ข้างหน้าเลยต้องลงไปหักซ้ายนิดนึงเขากำลังขึ้นมา
ไอ้แบงค์อยู่ไหนบ้าง
สวย
ขึ้นไปทางธนาคารใหญ่
บอล
เส้นรางรถไฟโพไม้ครับหลังโพไม้หลังโพไม้
ลองบน
อะไรนะพี่โน่
ย้อนกลับ
บนทางรถไฟอยู่ปะ
ทีนึงไปทางเรียนเกต
เขาหลุดประตูขวา
ขึ้นไปทางปั๊มบน
เลี้ยวตรงนี้ครับตรงไฟเลนผมเลย
ขึ้นโคเคน
คาสิโน
โคเคนหลัง
ซ้ายไปทางบ้านริปเปอร์หักลงไฮเวย์
ยาว
ไอ้ลูกอม
เดินปกติไปทางท่อน้ำ
ตกตก
แตกไอ้หลังซ้ายแตก
ตกตกตก
แล้วตกแล้วเอเลี่ยนตกแล้ว
เดี๋ยวพี่ชนเขา
ไล่แท็ก
ต้องบอกตลอดอ่ะเพราะนี่ขับแบบ first person ไงไม่งั้นมันยิงไม่ได้
เขาตรงยาวไปโน่นเลย
กระเช้า
หมดแล้วนะ
กระเช้ากำลังหันหน้าขึ้นหันหน้าขึ้นนะล่องกระเช้า
ลงยาวไปเลย
แท็กน้ำ
เขาจะวนกลับมาเขาวนกลับมา
แท็กอยู่พี่
ไม่
กำลังไปแบงค์กำลังไปพี่เกียรติ
ไปละ
ผัดหัวไม้ยอด
ขวาหลังแตกขวาหลังแตก
ซ้ายหลัง
ยาวเลยนะ
หันหน้าหลัง
ยอดโคเคนเป็นเกือบ10อะมาหน่อยได้ปะเป็น10เลยยอดโคเคนเป็น10เลยมาทลายก่อนได้ปะ
อาเจลเที่ยวเลย
เอาลงล่อง
ทางตีโคเคนได้บ้างยิงโคเคน
ขึ้นแล้วนะ หักซ้ายไป
เช่นตำรวจต้องลงโคเคนว่ะโคเคนมันยอดเป็น10เลย
ไม้ไปเยอะไม้ไปเยอะกำลังไป
แม็กไปไหนแม็ก
เอาลงเขาเอาลงเขา
พี่ขึ้นไปทลายโคเคน
ขึ้นไปไหน
แต่ไปเยอะแล้ว
ซ้าย
ทลายให้ก่อนก็ได้
หันหน้าลงขึ้นเขาฝั่งโลด
แท็กแดงหมดยังอ่ะแท็กแดงอ่ะ อะไรนะ
โอเคนะครับพี่
ที่ดูเหมือน
โอเคเหลือหน้าขวาแล้วเดิน
แท็กเหรอ
ตรงสตรอเบอรี่คันนึงนะพี่เส้นล่าง
ข้างหน้าเลยที่เหลือลงมา
หน้าขวา
ยอดนะจะขึ้นไปกระเช้าเลย
เอาหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
ไอ้ตรงลงเชือดไก่เหลือหน้าขวา
เป็น10เลยนะกระเช้าเป็น10เลยนะ
กระเช้าขึ้นมาได้ดีตัวยิง
เดี๋ยวขึ้นกระเช้า
ใช่เหลือหน้าขวา
เรามีนะเรามียากันตานะอย่าลืมนะ
ตูมารับ
เอาลงไปลง
กำลังไปพี่กำลังไป
เช็คดูชื่อดี
ลงไปเดิน
ขึ้นยอดเหรอ
ขึ้น
วนอยู่ตรงไซเรนเลย
หมดยังแท็กอ่ะ
เหลือหน้าขวา
ขึ้นมากระเช้าเลยดิ
หน้าคู่นะตึกสูงอ่ะหน้าคู่นะ
ดูยากเหรอเหลือล้อไหนแท็กหมดแท็กหมดแท็กหมดครับแท็กหมดลงเผินลงยาว
ไป
แท็กลงเชือดไก่หมดยังอ่ะ
ไปรับหมดแล้ว
ลงนครบาลนะ
หมดบัมเลยบัมเลย
พี่รอบหน้าขวาพี่ลงเชือกไก่
เอาสรุปยังไงกันแน่เนี่ย
หมดแล้วแตกแล้วแตกแล้ว แตกแล้วระเบิดแล้ว
ชนที่ชนลงไปชนลงไป อย่าขวางทางกูอย่าขวางทางกู
หมดนะแท็กเหลือหน้าขวานะเขาค่าย
เชือดไก่บัมได้เลยนะ
พี่โน่ผมมาส่งคาสิโนแป๊บนึง
เอาปั๊มติดกำแพงดิอย่าอยู่นิ่งกัน
พี่โน่เลยพี่
ได้เลย
พี่ออกรับ
รางรถไฟเห็นรางรถไฟคันนึงอ่ะ
ไดโนเหรอกายใช่ไดโนป่ะ
ขอกำลังมาไอ้เพื่อนเอาเครดิต
ล่วง
ไปกำลังไปกระเช้า
ขึ้นมาเลย
ทาง
ไดโนไปอีกเคสหนึ่งพี่
เขาค่ายเหลือหน้าขวาล้อเดียวนะ
เรื่อยๆ
ลงบ้าง
พี่ไอ้ดินข้างล่าง
ไม่รู้ซ้ายไหน
เคสบนหลังคาโคเคน
ไอ้นี่เป็นสตรอเบอรี่พี่
นิ่งเลยอ่ะ
ไดโนเพิ่งแก้เส้นดินปุ๊บข้างหน้าเลย
ขึ้นเขา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เขาแรก
ลงยาวอีก
บ้าน ATC ไปไหนแล้วพี่
ลง
ไปหลังบ้านซาเวดเก่า
โอเคป่ะพี่
ไปยัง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 
ตรงบ้านบ้านพี่
วนเขาวนเขาวนเขาวนไม่ทัน
เห็นล้องัดติดอยู่
ถ้ากันเมื่อกี้
ขวาไปแล้ว
เลี้ยวไปทางซ้ายลงบ้านบ้าน
เหินเบา
หน้าซ้ายแตก
โกล้วยนะ
นี่นะพี่แท็ก
ลงแบบโกกล้วย
สีน้ำเงิน
ขึ้นยาวเลย
หลังหมดแล้วนะแท็กน้ำเงินอ่ะ
ซ้ายหมดนะที่เห็นซ้ายหมดนะ
เนี่ยพี่
หน้าขวาหมดแต่หลังขวาแล้วเดียวหลังขวาแล้วเดียว
ครับ
ขึ้นยาว
น้ำเงินเหลือหน้าคู่นะแท็กน้ำเงินหน้าคู่นะตรงเขาหน้าบ้าน
เขาวนนะ
หลังขวาว่า
สายหน้าแตกสายหน้าแตกน้ำเงิน
หน้า
เอาให้หน่อยเอาให้หน่อยหลังขวา ใครเจอบอกเพื่อนด้วยดิ
เขา
เดียวนะบอลเลอร์ตรงเขาโคเคน
ขวาหน้าแตกไปแล้วปะหมดแล้วแท็กอะแท็กน้ำเงินอะ
ขวาพี่หลัง
แรงนะตรงยาวเลยไประเบิด
รอ
หมดแล้วหมดแล้ว
กระจกไม่แตกนะ
เรื่อยไประเบิดเลย
ไม่เป็นสีจบยัง
ตกตกตก
ลวงหมดลวงหมดลวงหมด
หลังสอนอไม่เติมแล้วนะ
รีบจับเลยหนูแย่งศพให้
ขวาหน้าขวาหน้า
ลงยาวดิเอาลงยาวดิเอาลงยาวเลยเอาลงยาวเลย
ไปจกปูนจกปูนหลังสนอ
มีสองเคสหลังสนอย้ายไปอีกเคสนึงเลยย้ายไปเคสบนตึกข้างหน้าเห็นปะ
ปูหลังสนอนะ
เฉียงขึ้นเฉียงขึ้น
ขึ้นย้อนกลับขึ้นย้อนกลับขึ้น
ขึ้นขึ้น
อยู่ตึกตรงตึก
จะขึ้นร่องจะขึ้นร่องเหมือนเดิมย้อนขึ้นไปเลยตำรวจขึ้นร่อง
ห่อปล่อยเคสหลังคลองนะ
จะจอดซ่อมผมจอดซ่อม
เลยมาดูตรงทางไปไอ้เลเวลล่าง
อุ้ยคันนี้เหมือน
อยู่หลังตำรวจตอนนี้อยู่หลังตำรวจ
บาเลอร์นะคะบาเลอร์นำหน่วยหลังนะ
ขวามือเลยแบ็ค
เฮ้ยเขาทิ้งศพ
ใส่ลงไปใส่ลงไป
ได้แล้ว
ใส่เขาลงไป
โอเค
เป็นบาเลอร์ดำ
ลูกซองได้ปะลูกซองได้ปะ
ยาวเลย
ดูความอยู่รถความอยู่รถความอยู่
ตอนนี้อยู่บอลส้มอำนวยนะคะ
โอเค
ยาวหน้าอุโมงค์เขากิ้งนะ
ท่อแล้วนี่
ยาว
บ้านขวามันไม่มีแล้วนะป๊อปปูล่าอยู่ในท่อออกยาวตรงท่อ
มีอยู่พี่มีอยู่อันนี้บ้านอะไรอะพี่มอน
อาซีอาซีนะบ้านอาซี
ตอนนี้อยู่เส้นดำหน้าบ้านอาซีนะคะ
เพื่อนเข้ามา
หน้าลงไปทางบ้านอาซีเลย
ไม่โดน
ลงยาวอยู่เส้นดินขวาบ้านอาซีโอ้ละโต๊ะ
เน้นอีกทีนึง
แดงนะ
บ้านอาซีบ้านอาซี
เม็ดนึง
ซ้าย
ตรงยาวเรื่อยขึ้นไปไปหัวใจตรงยาวขึ้นไปหัวใจ
ลงยาไปเลย
ขวา
โอ้เขาวนขึ้นเขาวนขึ้นแต่เราไม่ต้องวนกลับแต่เราไม่ต้องวนกลับคือแล้วแต่เราไม่ต้องเหินเขาวนลงนะ
สีแดงป่ะที่เหินขึ้นสูง
ขวาหลัง
บอลเลอร์สีแดง
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับไม่ต้องจับฟังไม่ต้องจับ
โอ้ยใครชนวะ
จุบแล้วเฟสนั้นอ่ะ
แล้วตกไปแล้วตกไปแล้วไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่ต้องตาม
จุบแล้วก่อนจุบแล้ว
ไปทางไหนต่อ
ไปไหนต่อ
ออกกว้าง
ไปไหนเตอร์
โอ้โห
เขาเกิดพี่เขาแฮป
มันแป๊บนึงครับ
ตรงมันโคแรกมัน
บอลเลอร์หมดแล้วเนี่ยบอลเลอร์น้ำเงินหน้ามอเตอร์คอร์สอะหมดแล้ว
หมดแล้วไปรอด
ชนบ้านอยู่นะอีกบล็อกได้นะพี่มัน
ตกน้ำ
ล่วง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 แล้วล่วงแล้ว
เจเกียร์นะไอ้ตกน้ำ
น้ำใช่ไหมใช่ใช่ตกน้ำตกน้ำ
โอ้ใครระเบิดอ่ะ
ไม่ปล่อยด้วย ไอ้ตกหมึกตกหมึกลงเกนึง ผ่านไป
น่าจะกำลังจะผ่านหน้าบ้านเบา
หน้าไทยหนังตรงยาวหน้าไทยหนังหน้าไทยหนังไปทางตึกลุง
ขวา
แถวหน้าไหม
ขวา
นะเจอนะอยู่ตรงไปทางบ้านไมเคิล
ตรงยาวไปเหินโอเวอร์
ยาวเลย
หมดแล้วบรอเลอร์หมดแล้วเว้ย
ยาวสะพานเลเบล
เส้นหมูเก่า
ปั๊มปะ
โอเวอร์หมดแล้วแรง
ปั๊มปะ ยังไม่
ไม่ขึ้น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 
ปั๊มเลยพี่หมดแล้ว
เหลือง
สะพานเลเบลยาวนะ
ใช่ไหมเมื่อกี้
เหลืองล้อเหลืองอะไร
ไป
หมดหมดหมด
ไป
อยู่ไอเนี่ยนั่งที่เก่านั่งที่เก่า
ยาวเข้าเมืองนะ
JK
หลังบ้านเลสนะโคแรกโคแรกนะ
ตัดตูดตัดตูด
เคเก่านะ
ตรงยาวเรื่อยไปทาง
เข้าเมืองต่อเข้า
ขวาไปตลาด
อุ้ยจะยิงได้อยู่แล้ว
งานร้านตรงยาวออกไอ
รอ
เจอคนแล้วอ่ะ
เก่า วิ่งตามยาวกลับไปเหินโอเวอร์
โอเคโอเคกูต้องส่งนะ คาสิโนออกมารับได้ไหม
ไกลใช่ปะ
เหินแรงเหินแรงเหินแรงขึ้นไฮเวย์
ท่อยาวลงสวน
ไฮเวย์เหินยาวตรงยาวเรื่อยไปทางเหินเขียว
ต้องเคสอ่ะไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ชน ชนโดนหาม
หลังบ้านเล็กตรงไป
1มา1ไล่อยู่
ตรงยาวเข้าเมือง
ให้หน่อย
บ้านบ้าตรงยาวไปที่กุล่า
ขึ้นมาบ้านเล็ก
ขวาไม่ไปนะตรงยาวเลยเข้าไปสะพานเขียว
ยาว
สะพานเขียวหักขวาไอหักซ้าย
หน้าโรงพยาบาลอ่ะขวาที่ไป
สะพานเขียวเลย
ซ้ายหลัง
สะพานเขียว
ขึ้นนะ
ซ้ายนะ
อยู่ไฮเวย์โรงพยาบาลยาวไฮเวย์เป็นปกติเลนสวน
กุล่า
สวนตรงยาวหักซ้ายขึ้น
เหลือน่าจะเหลือซ้ายหน้านะ
ไปนะตรงยาวเรื่อยไป
ปล่อยได้ปล่อยเลย
ซ้าย
กูคุมไม่ให้มันขึ้นมารับผมไล่กันเลยนะ
เข้าตึกแดงกับเข้าตึกแดง
ไล่กันกูให้ใครอยู่ตรงนี้
รอยแตกแดงอยู่หลังตึกแดง
ไปเอแซ
ไอ้สองหลักมึงไล่ไปเลยตอนนั้นน่ะแต่กู
ไม่ชน
แดงนะออก
เรายิงเรายิงเรายิง
ใครก็ได้มารับหน่อยได้ไหมโกกระหลับ
ซอย
เรียบร้อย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 
ร้านหรูร้านหรู
โดนเต็มเต็มเลือดออก
เอเนี่ยกลางเมือง
ขอมารับกระหลับคนนึงได้ไหม
เคสนะมีเคสมีเคส
20นะตรงเอเลสอ่ะ
ยอด
ล่วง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 
สามที่เก้าสามที่เก้า
เราว่าขึ้นไปใหม่หรือยัง มันขึ้นมาขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่เห็นเบลเลอร์ขึ้นไปอ่ะ
มีไหมมีตำรวจตามไหมสามที่เก้า
ให้แยกร้านหรูนะให้แยกร้านหรูแท็กแดง
มา พี่พูดต่อเลยพี่พูดต่อเลย
ให้แยกร้าน
ที่เก้าแล้วมีคน
ขึ้นร้านหรู
ขึ้นไปที่ต้องสาม
ขึ้นยาวอยู่ข้างบนร้านหรู
20แล้วพี่แต่รถมันตกน้ำไปแล้วพี่
หักขวาทีไป
เหินที่ตกสาม
ช่วยมาได้แล้ว
ยาวไปเหินดิน
หักขวาทีลงหลงไหล
มาหน่อย
จะเหินที่ตกสามจะเหินที่ตกสาม
ตรงยาวบริษัทอาตีหักขวาจะลงสวนลุม
ขึ้นที่ตกสาม
สวนลุมขึ้นเหินใจ
ไหมกัน
ขึ้นไปฝั่ง
หน้าแกอย่าเพิ่งชน
เข้าซ่อมหนึ่งวงโพไม้นะ
ซ่อมเขาจะซ่อม
ใต้ไอ้นี่
ซ้ายสาย
ถอยหน่อยฮอ
แป๊บนึง
สวนขึ้นไปสวนขึ้นไปสวนขึ้นไป
สวนอยู่ตรงไอ้ตึกลุงไปตึกลุงไปตึกลุงเขาที่ฮอที่
เลยนะ
สายหลังแตกสายหลังแตกตึกลุง
ลุงไม่เอาแล้วนะตึกลุงพอแล้ว
ไฮเวย์ลงไฮเวย์ลงไฮเวย์
เอาพาในเมืองพาในเมืองมี
ไฮเวย์ตรงยาวไปหน้าโรงพยาบาล
ตรงพาพอดี
ไปไปเจไปพี่ตามอยู่เจไปเลย
ผ่านได้ผ่าน
ไม่ได้อย่าให้หลุดน้องตามอยู่
ไฮเวย์โรงพยาบาล
กลับลงไฮเวย์
ขวาหน้าแตกขวาหน้าแตก
ปั๊บเลยปั๊บเลย
เหินโอเวอร์เหินโอเวอร์เหินโอเวอร์ไปขึ้นเหินเขียวปะไม่ก็ลงหลังคอมนี่มันขึ้นเหินเมื่อกี้
มันยากนะ
เสียหลักวนกลับขึ้นไฮเวย์วนกลับจะขึ้นไฮเวย์
แข่ง
ขึ้นบนว่ะไม่ลงอาจจะลงหลังพี่แบงค์
ยาวขึ้นเหินใหญ่ได้
ธรรมดาเปิดเรียบเลยนะแบงค์
แดงออกหน้าแดงหน้าแดงแดงหักขวาตึก24 24ตรงยาวเรื่อยๆไปสารดี
ขวาหลังแตก
แล้วหักซ้ายหักซ้าย
ส่วนอยู่บนสเตเดียมมาที่เห็น
หมดละ
เฮียเขากินยากัน
ขวาหลังหมดแล้วหมดแล้ว
ตึกแดงไม้หลุดเปล่า
ไม่หลุดไม่หลุด
เกินไง
จะซุนเหมือนจะซุน
ไปเลยยิงยิงก็เอาให้ล่วงเอาให้ล่วงเอาให้ล่วง
ปั๊มเลยปั๊มเลยแท็กแดงอ่ะโอเวอร์
ยิงจังหวะขึ้นยิงจังหวะขึ้นยิงจังหวะขึ้นแจ็คได้ปะแจ็คได้ปะ
เคลียร์แล้วนะ
เปียสเปียสเปียสเปีย
เปียเปีย
ไม่ลงมายังไม่ลงมา
พี่
เขาก็วิ่งขึ้นมาแล้วเขาเกิด
สเตเดียมมาแล้วออกไปแล้วสเตเดียมอ่ะ
ออกไปทางยางเขาเข้า
สเตเดียมมองไม่เห็นแล้ว
เต้นเต้นเกาหลีสองเกมนะมาได้ปะ
ก็แยกปั๊มแยกปั๊มไม่เห็น
เกมสองเกมสองเกมมาเลยมาเลยมาเลย
ตรงไอ้
แต่ร้อยหนึ่งละ
ไอ้แดงตัวกันนะ
ตับซ้ายแตกมาแล้วนะ
ไป
เอามาเลยเอาเลย
หลังหมดมั้ง
จะไปเสาร์อาทิตย์นะ
โทษโทษโทษ
ไม่ไปแล้ว
โทษโทษโทษ
หน้างานบ้านหน้างานบ้านเลเลยแท็กแดง
ไม่เสีย
ยาวไปเยอะนะกินหน้าวัตคอ
ขึ้นมาขึ้นมาแบ็คขึ้นมา
ปั๊มจะหล่นหมดเลยใช่ปะ
มาไล่บัมคนนึง
พอเล่นกับเขาไม่ได้
ปั๊มจะหล่นหมดยังอ่ะ
ขึ้นไป
ขึ้นหมดแล้วล่ะ
แท็กแดงองุ่นนี่เหลืออะไรอ่ะของเคสอ่ะ
น่าจะหมดแล้วพี่
จะเฟซตรง
เค
ชัวร์ก่อนก็ได้
โอเคพี่ไปไหนละ
เฮ้ยสายหน้าเหลือสายหน้าเหลือสายหน้าเหลือสายหน้าสายหน้า
เราขึ้นโอเคใช่ไหม
พี่ไม่เห็น
จะลากอยู่มอเตอร์คอร์สมีญาติศพในบัมคันนึงเป็นแท็กสีแดง
โอ้หลังแล้ว
ประตูขวาหลุดนะไอ้ประตูซ้ายหลุดนะ
ทางซ้ายขึ้นหลังบ้านเสาร์อาทิตย์เส้นที่หลังบ้านเสาร์อาทิตย์ยาวไปบ้านอาทิตย์
เราในเมืองหมดแล้ว
ผมว่าดักต้องสงสัย
เสาร์อาทิตย์เลย
เชื่อมดีจี
ริมเลริมเลริมเล
ล่วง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 
ผมตกนะพี่ตรงไปมาเลย
บ้านเสาร์อาทิตย์กับญาติ
ล่วง
สวย
ขอแจ้งว่าเคสฝั่งซ้ายเยอะนะ
เอ้ยไปขึ้นไปโคเคนต่อใครได้จากเขาหินเนี่ย
ไม่มีนะไม่มี
ตรงยาวลงไปมอเตอร์คอร์สไปหน้ามอเตอร์คอร์สเลย
ขึ้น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 
มอเตอร์คอร์สปุ๊บเข้ามอเตอร์คอร์ส
คันที่พี่เนี่ยตอนนี้มันยิงปะ
หลังขวาจะแตกไหม
ขวาตรงยาว
ออกจากเคอร์ฟิวแล้ว
ตรงยาวไปบ้านเลสไปบ้านเลส
โอไม้
โอ้ไม้นะน้อง
ไม้นะ
คนหลังบ้านเลสตรงยาวจะไปไฮเวย์
โอเคนยอดไม่มีแล้ว
หลังขวายังไม่ระเบิดนะ
เพิ่งกดขึ้น
กำลังลงฝั่งโอไม้แต่ก็ลงสุด
แต่เหมือน